สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับสอง เจ อาร์ สุริยา Channel ด้วยพี่น้องนะครับวันนี้ว่างงานครับ ว่างหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าจะได้พักผ่อนด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มรันงานยาวอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้ไปงานอ่าโอ้ผ้าม่านสีชมพูมันหนาแดงเมื่อวานนี้ไปงานนั่น ขึ้นบ้านใหม่ ของไอ้แม่พี่สาวที่อยู่อุดรธานีแล้วก็ เพิ่นเฮ็ดเอ้ยเพิ่นจัดวันเกิดใส่กันพร้อม เจอาก็ได้ไปร่วมงานเพิ่นว่าเป็นพี่สาวที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยเจอา อยู่อุดรนะครับ อยู่อุดรประมาณเจ็ดปี นะครับเฮ็ดงานอยู่อุดร ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับพี่สาวเพิ่นนะครับ ก็เป็น คือว่าเขาว่าหยัง เป็น แก๊งกันนี่แหละเป็นแบบเป็นแก๊งที่เป็นไปเที่ยวไปม่วนไปนี่เพิ่นก็ support เจอาตั้งแต่สมัย ยังน้อยๆอ่ะอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่แหละที่อาไปอยู่อุดรนะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ แล้วก็สิเข้าไปเฮ็ดธุระนะครับใน อ่าอำเภอเมืองนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ที่อำเภอพนานิคมนะครับห่างจากอำเภอเมืองประมาณ สามสิบกิโลถึงสี่สิบโลนะครับก็เมื่อนี้ก็ได้ซักผ้า ได้ซักผ้าได้เมียนรถเมียนหยังแล้วล่ะ ก็ สิได้เข้าไปในเมือง ก็เฮ็ดธุระแล้วจั่งสิออกมา ก็เบิ่งก่อนว่า อาจจะหาซื้อแนวกินมาตอนพี่เอ้ยตอนพ่อกับแม่ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็นอน นอนอยู่หลังบ้านนะครับ อันนี้คืออยู่ในเรือนพี่น้องครับเรือนแบบ ก็ เป็นเรือนตั้งอยู่ตั้งแต่สมัยน้อยๆตั้งแต่เกิดนะครับ ก็บ้านก็ไม่ได้หลังใหญ่นะครับ คือแบบครอบครัวเจอาก็ไม่ใช่ครอบครัวที่แบบ เป็นคนมีนะเป็นกับครอบครัวปานกลางนะครับ ก็ เจอาก็สู้สู้งานเฮ็ดงานมาแต่น้อยๆพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ เรียนจบแล้วก็หางานทำเลย ก็ ดีที่มีพรสวรรค์มาด้วยนะครับก็พรสวรรค์ก็บ่ได้มาจากไสนะพ่อเป็นนำพ่อเพิ่นเพิ่นเปิดเพลงทุกเช้าทุกเช้ามันก็เลยซึมซับเข้าเข้าในหัว แล้วพี่สาวทั้งสองคนก็ร้องเพลงเพราะ เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเอื้อยมึงร้องเพลงม่วนเด้อว่าซั่นก็เคยฟังพี่สาวร้องครั้งหนึ่งพี่สาวคนโตนะครับร้องครั้งหนึ่ง ก็เสียงเพิ่นก็ม่วนอีหลีเพิ่นก็ แต่ว่าตระกูลเจอาคือมีเจอาผู้เดียวที่เป็นหมอลำ แล้วก็เหมือนหมู่บ้านนี่ก็มีผู้เดียวที่เป็นหมอลำพร้อมนะครับก็ ก็ยังดียังมีพรสวรรค์มาที่เฮ็ดให้เราแบบได้ทำมาหากินได้ได้หาเงินนะครับเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ หาเงินแบบ เลี้ยงเลี้ยงเจ้าของนำนะครับเพราะว่าเจ้าของเลี้ยงเลี้ยงเจ้าของกุ้มสินะแต่ก็อ้าว เดี๋ยวสิเข้าไปในเมืองก่อนพี่น้องยามมันค่ำมันมืดนะครับก็สิฟ้าวถ่ายคลิปแล้วก็สิอัป อัพลงช่อง YouTube นะครับขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจที่นะครับให้ด้านหน้าเวทีแล้วก็ อ่าให้ออนไลน์พร้อมนะครับ ขอบคุณการติดตามการรับชมพร้อมนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะเอา อ่าเงินรางวัลหน้าเวทีที่ได้นะครับ เข้าไปฝากไว้เพื่อจะเอาไว้ใช้สอย เวลาจำเป็นแล้วก็เรามีงวดรถด้วยนะครับก็ เขามีงวดรถพอเราก็ต้องแบบเก็บเก็บกำแหน่จักหน่อย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะเดินทางเข้าไปในเมืองแล้วนะครับ ขออนุญาตแต่งตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนครับเนื้อหลังจากเสร็จธุระแล้วก็เราก็มาแวะ มาแวะกินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ไปส่งมัน มาดามโอปอนะครับ เพราะว่า งานมื้ออื่นเพิ่นยังเพิ่นบ่มีรถไปนะครับก็ มาแวะกินสเต็กนะครับ ตอนนี้รอสเต็กอยู่สั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปครับเดี๋ยวให้อาเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วครับทุกคน สเต็กไก่เจฟเฟอร์พร้อมกับ สเต็กหมูนะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ อันนี้หลังจากเฮ็ดธุระแล้วก็เลยมาแวะกินนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยอยู่เนาะ อืม อร่อย ส้มตำแบบว่า แซ่บอยู่บ่เอา นัวไหม เดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสก่อนนะครับ มามามาพี่น้องครับมา กินครับ ชามะนาวรีฟิลนะครับ บอกเลยว่าแซ่บ มาดูพี่น้องครับ ก็อยู่ในคอ ก็ แบบ ไก่ไก่โฟกัสในกล้อง กลืนมา กลืนมาห้าม ห้องห้อง มา สเต็กไก่ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็หากินแนวแซ่บๆครับพี่น้อง เพราะว่า ส่วนมากก็ไม่ได้ส่วนมากก็ไม่ได้กินนะครับ อืม เสร็จสิ้นธุระแล้วครับพี่น้องกำลังกลับนะครับเดินทางกลับนะฮะ กินอิ่มแล้วกินกับบ่หมด ขนาดสั่งมา ว่าปานใดเด้นี่ ก็กำลังจะกลับบ้านก็จะไปแวะซื้ออ่ะ ยาให้แม่ก่อนนะครับ แวะซื้อยาให้แม่แล้วก็ จะซิกเข้าบ้าน นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องเอาไว้เสมอนะครับกำลังซื้อยาให้แม่ก่อนแล้วก็สิกลับบ้านแล้วครับไปก่อนเด้อพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้ก็มีงานเช้าเย็นนะครับมื้ออื่นก็ เล่นเล่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับงานงานเล่นเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ ไปเลิกห้าโมงเย็นแล้วก็ไปต่องานที่สองครับประมาณหกหกโมง หรือทุ่มหนึ่งนี่แหละครับ ยังไงก็ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกคนด้วยนะครับ สำหรับเจอากะฝากตอนพี่น้องคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกัน
โอ้ปีใหม่ทั้งหลายแล้วเนาะ
อ่าคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ